คนครับทั้งพี่น้องคนลาวพี่น้องคนไทยทุกท่านเลยนะครับผมนะครับ อ่ะไลฟ์สดนี้นะครับผมจะมาลงแนวทางเลขฮานอยกับลาวสตาร์พรุ่งนี้วันที่9นะครับอ่ะพรุ่งนี้วันที่9นะครับผมจะมาไลฟ์สดแนวทางวันนี้ให้เลยนะครับแนวทางตั้งแต่วันนี้ให้เลย ก่อนจะไปเอาแนวทางเลขฮานอยนะครับกับลาวสตาร์วันที่9ผมจะพามาสรุป ฮานอยวันที่8วันนี้ก่อนที่ผมให้ไปนะครับกับลาวสตาร์ที่ผมให้ไปว่ามันเข้าไหมนะ ถ้ายังไงก็มาสรุปไปพร้อมๆกันสรุปเสร็จแล้วก็เอาวันที่9ต่อเลยนะครับไปเริ่มสรุปเลยนะครับ เริ่มที่ ลาวสตาร์ก่อนเลยนะครับไปลุยกันเลยนะครับ สบายดีทุกท่านครับสบายดีจ้าสบายดีครับผม เริ่มสรุปเลยนะครับ มัวนิดนึงเนาะ สัญญาณไม่ดีหรือเปล่านะครับแป๊บนึงนะครับผมขอเช็ดหน้ากล้องนิดนึงนะครับ
หลายอย่างอะไรอย่าง
โอเค มาลุยเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับอันนี้ไม่ต้องดูนะครับ อันนี้ไม่ต้องดูเลยนะครับเลขเข้าแล้วครับเมื่อวันที่7คืนวันที่7เลขเข้าแล้วครับดาวโจนส์ VP เข้า34นะครับเข้าแล้วในอันนี้ไม่ต้องดูเลยนะครับ ดูตัวนี้ครับ วันที่8นะครับวันนี้นะครับเดือน1 2065นะครับลาวสตาร์นะครับออกเวลาบ่าย3 โมงตอนเย็นนะครับบ่าย3 โมงเย็น45 นาทีนะครับเลขออกนะครับเด่น7กับ6ครับไม่เอาไปรูดได้แต่ถ้าใครไม่ชอบรูดก็จับสลับใส่ตามนี้ได้นะครับเลขเรียงครับจับใส่เลยครับ7 6 7 9 7 0 7 2 7 3 6 9 6 0 6 2 6 3ครับใครที่ไม่ชอบเลขเด่นนะเลขเรียงจับใส่ครับ9 0 9 2 9 3 0 2 0 3 2 3แล้วแต่พี่น้องชอบนะครับผมจะจำให้79 72ครับ73 76ครับ ผมบอกว่าปิ้นกลับด้วยนะครับใครชอบตามผมเอาตามผมได้ใครไม่ชอบตามผมพี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยนะครับ บนล่างปิ้นกลับด้วยนะครับทีนี้ผลเลขออกครับเลขออกอะไรครับ3ตัวบนครับเลขออกเต็มๆครับ792นะครับนะ ทั้ง7 ทั้ง9ทั้ง2นะครับผมเจาะจับให้ก็มี7997เหมือนกันหรือว่า7227มันก็เข้าหมดเลยนะครับเห็นไหมครับเลขออกครับ792นะครับ3ตัวบนเลยนะครับดีใจด้วยนะ2ตัวล่างครับ2ตัวล่างออกครับ
เมฆมา เหี่ยวแน่ มาเหี่ยวก่อนนะ เหี่ยวได้ไหน
2ตัวล่างออก 24 นะครับ
แม่บริไก่
24ของเรามีแต่2เลข4เราไม่มีครับหลุดไปครับโอเค
มาพ่อแม่มานี่
เข้า3ตัวบนก็ดีใจแล้วเนาะ
มาป้าขอโทรศัพท์ให้จะรินน่ะ
<coughs> ทีนี้ไปสรุปฮานอยครับ
มา
สรุปฮานอยครับ วันที่ 8 วันนี้นะครับฮานอยเวียดนามนะครับ4รอบ4เวลานะครับมีฮะ4โมง5โมง6โมง7โมงได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็
โอ้มันก็หลายหนึ่ง
สูตรเทียบนะครับทำออกมาได้0 4 5 6 7นะครับผมบอกว่าใครชอบ3ตัวเอา3ตัวใครชอบ2ตัวเอา2ตัวแต่ผมบอกไว้ว่าเลขมันสามารถเข้าได้2ตัวนะครับนานๆทีมันจะมา3ตัวนะครับโอเคเนาะ <coughs> ทีนี้จับหลักเลข3ตัวหลัก0และหลัก8นะครับผมบอกว่าถ้ามันไม่เข้าตรงๆมันสามารถออกปีนกลับได้นะครับจับหลักเลข3ตัวนะครับ
อ้าวจะไม่หีเคียเลย
ทีนี้ตัวเด่นเด่น1กับ0นะครับไม่เอาไปรูดเลยแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดนะครับผมก็ได้คัดเลขเรียงให้ตามนี้จับเสร็จเลยครับ1 0 1 3 1 4 1 6 1 7 0 3 0 4 0 6 0 7 ปิ้นกลับด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่ครับ3 4 3 6 3 7 4 6 4 7 6 7แล้วแต่พี่น้องปิ้นกลับด้วยนะครับทีนี้ผมจอจับให้1 2 3 4เห็นไหมครับปีนกลับด้วยตามที่ผมบอกไว้ทั้งบนทั้งล่างนะครับชอบซื้อเวลาไหนก็ขอให้เฮงทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทีนี้ผลเลขออกครับเรามาดูด้วยกันเลยฮานอยเฉพาะกิจครับเลขออก270นะครับ2ตัวล่างออก59นะครับ ก็เข้า7007นะครับเข้าตัวเด่นนะครับ <coughs> 7007นะครับเข้านะครับเข้านะครับอันนี้เข้านะครับ70นะครับ7007เข้านะครับ เข้า2ตัวบนนะครับ หรือสูตรเทียบก็มี0กับ7เห็นไหมครับ เข้าไปแล้วนะครับเข้า4โมงนะครับฮานอยเฉพาะกิจ2ตัวล่างออก59นะครับของเราไม่มีเลข5ของเรามีแต่เลข5ในสูตรเทียบนะครับเลข9เราไม่มีหลุดไปโอเคนะครับ ฮานอยพิเศษครับ5โมงเลขออก418นะครับดีใจด้วยกับพี่น้องที่ถูก3ตัวตรง3ตัวโต๊ดครับ ใครที่ซื้อใครที่จับ1 4แล้วจับหลัก0หรือจับหลัก8เลข3ตัวเห็นไหมครับ จะได้3ตัวตรงหรือ3ตัวโต๊ดนะครับในส่วนนี้เห็นไหมผมบอกแล้วถ้าเลขมันไม่เข้าตรงๆมันสามารถออกปิ้นกลับได้หลัก0และหลัก8นะครับก็ดีใจด้วยกับคนที่จับถูกหรือใครที่ถูก2ตัวก็จะได้1 4หรือว่า ลูด เข้าเลขลูด1เลข18นะครับอันนี้ก็เข้าเหมือนกันนะแต่ว่าของผมเข้า3ตัวเลยนะครับเข้า3ตัวเลยนะครับ ล่างออก88นะครับ88นะครับก็ ของเราไม่มี8ในนี้อยู่แล้วนะครับหลุดไปนะครับเพราะว่า8มาจับหลัก8เป็นตัวจับหลักเนาะจับหลักเลข3ตัวนะครับก็เข้า3ตัวบน ล่างออก6โมงครับ6โมงเลขออก969นะครับของเรามีแต่เลข6เลข9เราไม่มีหลุดไปครับ แล้วก็2ตัวล่างออก81อีกนะครับก็เข้าเลขรูดของเราอีกตัวเด่นของเรามานะครับ8118ก็เข้าเป็นเลขรูดแทนนะครับก็เข้าเหมือนกันนะครับ และ ฮานอย VIP เลขออก949ครับ 949เราไม่มีเลข9อยู่แล้วนะครับเลขเรามีแต่เลข4หลุดไปครับมาตัวเดียวหลุดไปนะครับทีนี้ดีใจด้วยครับดีใจพี่น้องทุกคนครับผมมี17นะเห็นไหมครับ ผมเน้นไป4หางนะครับก็เข้า17เวลา VIP นะครับดีใจด้วยนะกับคนที่ตามทุกเวลาแล้วมาได้เวลาสุดท้ายนะครับหรือว่า ได้ทุนคืนหรือว่าเสียนิดหน่อยก็ถือว่าถูกนะครับถือว่าเฮงๆนะ ดีใจด้วยนะครับ17มาเต็มๆนะครับผมจะจับให้17โอเค นะครับ <coughs> อ่ะสรุปเสร็จแล้ววันที่8ไปเอาวันที่9เลยครับไปเอาเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับอ่ะผมเขียนให้เลยนะผมยังไม่ได้เขียนให้ ปะเริ่มเลยนะครับ วันที่9นะครับพรุ่งนี้นะครับ วัน ที่9ทับเดือน1ทับ65ลาวสตาร์ เด่น เรียง เวลา ออกเวลานะครับออกเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ บ่าย 3 โมง 45 นาทีนะครับลาวสตาร์ออกทุกวันนะครับออกทุกวันลาวสตาร์นะครับ ทีนี้ <coughs> ผมขอไม้บรรทัดขีดก่อนนะครับจะได้เห็นชัดเจนจะได้สวยๆงามๆนะครับ เลขจะได้ออกปัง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 เลยนะครับ เลขจะได้แบบเข้าแต่โคบๆเนาะ เลขจะได้เข้าแบบแต่โคบๆทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเอาสวยๆงามๆให้หน่อย ดีใจด้วยนะครับกับคนที่ถูกนะใครที่ไม่ถูกผมก็เสียดายด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ได้ทำเลขออกมาสุดความสามารถแล้วนะครับ คัดมาให้เต็มที่และ ส่วนมากมันก็จะเข้านะครับน้อยนักน้อยนะครับส่วนน้อยที่จะหลุดนะครับส่วนมากจะเข้ามากกว่าหลุดนะครับ ถ้ามันหลุดมากกว่าเข้าผมไม่ทำออกมานะ เข้ามากกว่าหลุดผมได้ทำออกมาให้นะครับ ไม้บรรทัดขีดเรียบร้อยแล้ว ไปเอา ไปขีดฮานอยก่อนแล้วก็มาลงเลขเลยนะครับเอาฮานอยก่อน มาฮานอยก่อนนะครับ วันที่9วันที่9/1 ขอปังปังเด้อขอปังปังเด้ออาจารย์จัดให้พี่น้องจ้าจัดให้พี่น้องเฮาจัดให้จัดให้ ขอให้ปังๆอีกมื้ออื่นนี่เนาะ ค่อยเชื่อว่ามื้ออื่นนี่สิเข้าแบบสิเข้าหลายกว่านี้เลขสิเข้าแบบหลายกว่านี้พี่น้องเพราะว่า เลขนะ มันมื้อนี้นี่กับเมื่อวานนี่นะเลขสังเกตดูนะครับเลขออกมาตัวเดิมเลยเลขไม่พลิกนะครับเลขออกเหมือนเดิม แต่พรุ่งนี้นะครับจะไม่เหมือนเดิมนะเลข จะวิ่งและเลขจะไปแล้วนะครับผมคิดว่าจะเข้าเต็มๆอีกพรุ่งนี้จะเข้าหลายเวลานะครับจะเข้ากว่านี้อีกจะเข้ามากกว่านี้เอาง่ายๆซะเนาะ วันที่9เดือน1 2065ฮานอยนะครับ4รอบ4เวลาเวียดนามนะครับเวียดนาม4รอบ4เวลาอันเดียวกันกับฮานอยนะครับบางคนไม่รู้เนาะ เด่น เรียง สูตรเทียบ จับหลัก <coughs> โอเค ผมขอขีดไม้บรรทัดนิดนึงครับจะได้สวยๆงามๆเลขจะได้เข้าแบบ ไต่โคบๆนะครับเลขจะได้เข้าแบบไต่โคบๆนะครับ ขอบใจที่กดไลค์กดแชร์ให้ทุกท่านเลยนะครับขอบใจได้หลายครับ และขอบใจมากๆนะครับที่พี่น้องที่คนไหนที่ช่วยบอกต่อหรือว่าช่วยบอกเพื่อนๆพี่น้องเข้ามาดู คลิปผมหรือว่าเข้ามาติดตามอยู่ในช่องผมนะครับขอบใจหลายๆครับ มาเรียบร้อยแล้วปะเริ่มที่ลาวสตาร์ก่อนเลยนะครับปะเอาลาวสตาร์ก่อนเลยลาวสตาร์ก็ไม่น้อยหน้าเข้าดีเหมือนกันนะครับลาวสตาร์ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน อ่ะผมได้ทำเลขออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันที่9นะครับลาวสตาร์ออกเวลาบ่าย 3:45 น.ได้ทำเลขออกมานะครับเด่นนะครับตัวเด่นเด่นไปที่เลข3และเลข2นะครับให้เอาไปรูดได้นะครับ รูด3รูดไปกลับรูด2รูดไปกลับนะครับทั้งบนทั้งล่างแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดผมได้คัดเลขเรียงมาให้ผมได้คัดเลขเรียงมาให้นะครับ คัดนะครับคำว่าคัดนะ คัด มี5มี6มี8ครับมี9นะครับจับใส่เลย3 2 3 5 3 6 3 8 3 9 2 5 2 6 2 8 2 9ครับใครที่ไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่5 6 5 8 5 9 6 8 6 9 8 9ใครชอบ3ตัวก็เอา3ตัวได้เลยแล้วแต่พี่น้องเลยนะครับ ทีนี้ ผมจะเจาะจับให้4หางนะครับเหมือนเดิมนะครับผมชอบ28และ 35และ36และ39นะครับ4หางนี้นะครับผมชอบใครชอบตามผมเอาตามผมได้ใครไม่ชอบตามผมพี่น้องสามารถไปสลับจับเองได้เลยนะครับปีนกลับเอาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ตัวเน้นนะครับใครที่อยากได้ตัวเน้นนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม แชทมาทาง Messenger ผมนะครับ อยากเข้ากลุ่มนะครับผมเน้นอีกนะครับอันนี้ผมเน้นให้แล้วนะแต่ผมจะเน้นอีกนะครับอยู่ที่กลุ่มนะครับผมจะเน้นให้อีกแต่ว่าเลขนะครับ สามารถออกได้หรือเป็นแนวทางนะครับเลขมีเข้ามีหลุดได้นะครับ ตัวเน้นก็มีเข้ามีหลุดได้เหมือนกันเอาง่ายๆถ้าผมรู้ ว่าหวยจะออกตัวไหนผมไม่ได้มานั่งไลฟ์สดนะครับผมจะไปนอนนับตังค์เลยเนาะให้พี่น้องเข้าใจผมด้วยเด้อนะครับ1 2 3 4หางโอเคนะครับบนล่างนะครับขอให้ปังๆนะครับ ทีนี้ไปเอาฮานอยนะครับเวียดนาม4รอบ4เวลาของเราเข้าดีจริงๆเลยนะครับ ตัวเด่นมาเป๊ะๆตัวเด่นมาปังๆแต่โคบๆนะครับ พรุ่งนี้วันที่9เดือน1 2065ฮานอย4รอบ4เวลาสูตรเทียบนะครับทำออกมาได้นะครับสูตรเทียบ ผมที่ทำไม่ผิดนะครับ ผมทำไม่ผิดแล้วเดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่ แป๊บหนึ่งนะครับ สูตรเทียบนะครับสูตรเทียบทำออกมาได้นะครับสูตรเทียบฮานอยนะครับสูตรเทียบทำออกมาได้0 8 7 9 5ครับสูตรเทียบมี5ตัวนะครับเต็มเลยนะครับสูตรเทียบมี5ตัวมี0มี8มี7มี9มี5ใครชอบ3ตัว3ตัวใครชอบ2ตัวเอา2ตัวแต่เลขส่วนมากมันจะเข้าแค่2ตัวนะครับใครชอบซื้อเวลาไหนก็ขอให้เฮงครับเวลาออกครับ4โมง5โมงครับ6โมงครับ7โมงครับ ใครชอบซื้อเวลาไหนก็ขอให้เฮงบนล่างนะครับ จับหลักเลข3ตัวครับจับหลัก3ครับ จับหลัก1ครับ3อะไรอะไรแล้วแต่1อะไรอะไรแล้วแต่นะครับถ้าเลขมันไม่ออกตรงๆมันสามารถออก3ตัวตรง3ตัวโต๊ดได้นะครับเหมือนวันนี้นะเห็นไหมวันนี้ก็เข้า3ตัวโต๊ดนะครับดีใจด้วยนะครับ ทีนี้ตัวเด่นนะครับเด่น3กับ2นะครับ เด่น3กับ2นะครับ ลูดเลยนะครับลูดเลย ลูดเลยนะครับ รูด3รูดไปกลับรูด2รูดไปกลับใครชอบซื้อเวลาไหนก็ขอให้เฮงๆนะครับทีนี้ถ้าใครไม่ชอบรูดหมดนะครับผมได้คัดเลขเรียงมาให้เลขเรียงผมทำออกมาได้5ครับ6ครับ 8ครับ9ครับ จับใส่เลยครับพี่น้อง32 35 36 38 39 25 26 28 29ครับใครที่ไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่ครับ5 6 5 8 5 9 6 8 6 9 8 9แล้วแต่พี่น้องชอบนะครับ ทีนี้ผมจะเจาะจับให้ผมชอบนะครับ35 36 39 28 82นะครับ เลขทั้งหมดที่ผมให้ไปนะครับพี่น้องปีนกลับด้วยนะครับปีนกลับด้วยนะครับ ปีนกลับด้วยทั้งบนทั้งล่างเลยชอบซื้อเวลาไหนก็ขอให้เฮงเวลานั้นนะครับ ขอให้เฮงนะครับแต่เลขพรุ่งนี้บอกไว้เลยว่าผมชอบเวลา6 โมงมากเลยนะครับ ผมชอบ6 โมงมากเลยนะครับ5 โมงก็ชอบ5 โมงถ้าจะเข้าจะเข้าบนนะครับ ถ้าจะเข้ามันจะเข้าบนนะอันนี้ผมชอบนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมชอบในใจผมนะครับใครที่อยากเชื่อผมก็เชื่อไปใครที่ไม่อยากเชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าลืมครับจับหลักเลข3ตัวนะครับหลัก3และหลัก1นะครับหรือว่าใครที่เอาในนี้ไปรูดก็ได้นะครับ ในนี้ไม่ติดตัวเด่นเลยนะครับในนี้ไม่ติดตัวเด่นหรือว่าเลขเรียงจะออกเลขเรียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับใครที่ชอบก็เอาไปนะครับมี5มี8มี9เห็นไหมครับ เลขเรียงมี9559ก็ได้8998ก็ได้นะครับหรือว่า8558ก็ได้แล้วแต่พี่น้องชอบในนี้นะครับเพราะว่ามันติดเลขเรียงนะครับ ขอให้ปังๆนะครับทีนี้แป๊บหนึ่งครับพี่น้องอย่าพึ่งออกจากกันนะครับผมทำลาวสตาร์ให้ผิดนะครับตะกี้นี้นะครับ ผมทำลาวสตาร์ให้ผิดนะครับ ของฮานอยนะครับเด่น3กับ2ของฮานอยนะครับอันนี้สูตรฮานอยเนาะ ทีนี้ลาวสตาร์ทำใหม่นะครับทำใหม่นะครับอย่าเพิ่งออกจากกันนะ ผมเขียนให้ผิดครับลาวสตาร์นะครับ ผมขอเขียนวันที่ก่อน วันที่9/1/65ลาวสตาร์ เด่น เรียง ลาวสตาร์อย่าพึ่งไปนะครับลาวสตาร์ทำใหม่นะทำใหม่เอาใหม่ครับ เวลาออกครับบ่าย 3:45 นาทีนะครับ ผมขอขีดไม้บรรทัดก่อนแป๊บนึงนะครับจะได้สวยๆเลยเข้าแต่โคบๆเนาะ ทำให้สวยๆจะได้มันๆเฮงๆนะครับ อันที่จริงผมอยากเขียน First ให้เลยนะครับ จะได้แบบตัวใหญ่ชัดเจนแล้วก็แบบสวยๆนะครับ แต่ว่างบครับพี่น้อง งบน้อยครับ แล้วก็มันเปลืองมากนะครับ เปลือง First นะครับ ปากกา First นั่นแหละ แล้วก็เปลืองกระดาษด้วยนะครับ งบมันน้อยครับพี่ ต้องขอโทษขออภัยด้วย ที่เอาปากกามาทำให้นะครับ ปากกาก็เส้นมันเล็กเนาะ จะได้ มันก็อยากมัวๆนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่ะลาวสตาร์วันที่ 9 พรุ่งนี้เดือน 1 2065 นะครับลาวสตาร์นะครับ เด่นครับ เด่น 4 ครับ เด่น 4 และ 3 รูดเลยครับ รูด 4 รูดไปกลับ รูด 3 รูดไปกลับ แต่ถ้าใครไม่ชอบรูด ผมก็ได้คัดเลขเรียงมาให้ตามนี้เลย เลขเรียงผมทำออกมามี 6 ครับ มี 7 ครับ มี 9 ครับ 0 ครับ จับซะเลยพี่น้อง 3 4 3 6 3 3 4 6 4 7 4 9 4 0 3 6 3 7 3 9 3 0 นะครับ หรือว่า 4 3 ก็แล้วแต่ หรือว่า 6 7 6 9 6 0 7 9 7 0 9 0 แล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับลาวสตาร์นะครับอ่ะลาวสตาร์นะครับพรุ่งนี้วันที่ 9 ออกเวลาบ่าย 3:45 นาทีลาวสตาร์เลขออกทุกวันนะครับ ทีนี้ตัวเน้นครับ ตัวเน้นผมจะให้ไปแค่ 4 หางพอนะครับ 30 ครับ 36 ครับ 39 ครับ 47 ครับ ปีนกลับด้วยนะครับ 1 2 3 4 ปีนกลับด้วยทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถ้าชอบตามผมเอาตามผมได้ ใครที่ไม่ชอบตามผมพี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยนะครับลาวสตาร์พรุ่งนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านเลยนะครับ โอเคเนาะโอเคนะครับ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ 4 ตัวนั้นคือผมเน้นให้แล้วนะ อยู่ในกลุ่มจะเน้นให้ตัวเดียวอีกนะครับ เลขมีเข้ามีหลุดได้นะครับ บางทีผมเน้นให้ก็เข้าเต็มๆนะครับ บางทีก็หลุดไปนะครับ มันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน หรือว่ามันจะออกในนี้ หรือว่าถ้าพี่น้องอยากเข้ากลุ่มก็สามารถแชทมาทาง Messenger ได้นะครับ ทาง Messenger ส่วนตัวนะครับแชทมาก็มีเสียค่าเข้ากลุ่มครับ ผมบอกไว้เลยครับ เสียค่าเข้ากลุ่มนะครับผมไม่ขอบอกอะไรกันเนาะทาง YouTube บางทีก็ จะผิดลิขสิทธิ์นะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะก็แชทมาถามผมได้นะครับ ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับทั้งพี่น้องคนลาวพี่น้องคนไทยพรุ่งนี้วันที่ 9 ก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านเลยนะครับ สบายดีครับ สบายดีจ้า